สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันนี้นะคะ เป็นวันปีใหม่ในปี 2564 นะคะ วันนี้เจนนี่ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาที่วัดเทพธารทองนะคะ ที่เขาคิชกูฏค่ะ ที่นี่นะคะ ประเพณีที่นี่ค่ะ คือถ้าเป็นวันปีใหม่อะค่ะ ถ้าเป็นที่อื่นจะเป็นตักบาตรข้าวเหนียวใช่ไหมที่เนี่ยเขาจะเป็นตักบาตรข้าวสวยค่ะ เพื่อนๆก็มาดูนะคะ ว่าที่นี่ตักบาตรข้าวสวยเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ เจดีย์ด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นเจดีย์ ป๊าป๊ามาดูเจดีย์ ป๊าป๊าตรงนี้คือเจดีย์นะคะ เจดีย์พระพุทธบูชาศรัทธาธรรมค่ะ จะเป็นเจดีย์ของที่นี่นะคะ บรรยากาศเย็น ไม่ว่าจะมาช่วงฤดูไหนนะ ก็คือจะเย็นอันเพราะว่า 1 ใกล้เขา 2 ต้นไม้เยอะ 3 อยู่ห่างไกลจากแบบว่าชุมชนเมืองอะค่ะ สังเกตได้ว่าที่เนี่ยจะมีนกเยอะมาก ไม่ว่านกอะไรนี่คือเจนนี่จะเจอเยอะมาก ที่จะเยอะด้วยนก แล้วก็ที่วัดอะค่ะเขาจะแต่งทาสีเนาะใช้คำว่าทาสีเป็นโทนสีเขียว ค่อนข้างจะ เกือบ ใช้คำว่าแบบ 80% ได้เลยอะ 70-80% นะคะ จะเป็นโทนสีเขียวเนาะ ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ มีโอกาสมาที่นี่นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาที่วัดเทพธารทองที่นี่ค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆนะคะ นอกจากจะแฮปปี้มีความสุขใจแล้ว เพื่อนๆก็ยังรู้สึกอิ่มบุญด้วยค่ะ เจนนี่อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศในวัดนะคะ ว่าที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะคะ เป็นวัดที่อยู่ใกล้กับเขาคิชกูฏมากเลย เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่เจนนี่ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ มาทำบุญกันที่นี่นะคะ แต่ถ้าว่าช่วงนี้ก็อาจจะมาทำบุญยากหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นช่วงของโควิดอะค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาจังหวัดจันทบุรี แล้วก็มาที่อำเภอเขาคิชกูฏนะคะ เจนนี่ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มาทำบุญที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่ก็จะมีพระนอนที่ใหญ่ อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีก็เป็นวันเริ่มต้นที่ดีสำหรับเจนนี่และเพื่อนๆนะคะ เจนนี่ก็ขออวยพรเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆประสบแต่ความดีนะคะปราศจากความทุกข์เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปทำอะไรกับน้องพลอยอีกหลายอย่างแล้วน้องพลอยอยากระบายสีนะคะ วันนี้เจนนี่ขอตัวกลับก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ